สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาผัดข้าวผัด ใส่ลูกชิ้นใส่หมูให้พ่อใหญ่จ้า ผัดใส่ไข่ใส่หมูใส่ลูกชิ้นจ้า ก่อนอื่นเราก็จะใส่ไข่ไปเลยค่ะ ใส่ไข่3ฟองจ้า จากนั้นเราก็จะใส่ลูกชิ้นหมูเลยจ้ะ พ่อใหญ่ก็ชอบทานลูกชิ้นหมูมากจ้า เราก็จะใส่ชิ้นหมูไปด้วยค่ะ ใครๆก็ผัดได้ข้าวผัดนะคะ ผัดยังไงให้อร่อย แค่นั้นเอง จากนั้นก็ เราจะใส่พริกไทยตอนนี้ไปหน่อยนึงนะคะ ซอสฝาเหลืองจ้า ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยจ้ะ ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวจะ เค็มจ้ะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวไปเลยค่ะ ข้าวนี่ดิฉันนำไปแช่เย็นนะคะ แช่เย็นไว้ก่อนจ้ะ จากนั้นเราก็ผัดเลยเพื่อนๆ เนื่องจากว่าดิฉันผัดเยอะมากนะคะ เลยต้องใช้ตะหลิว2อันจ้ะ เพราะเราต้องใช้บี้ข้าวเขาด้วยนะคะ ส่วนมากผัดข้าวผัดเราจะใส่ผงรสดีนะคะ หรือรสดีเป็นรสหมูจ้ะดิฉันจะใช้ เพราะเนื่องจากว่าเราใช้หมูผัดนะคะ ดิฉันก็จะชิมก่อนเพื่อนๆถ้าไม่แน่ใจชิมก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะเค็มเกินไปก็ได้ ถ้าเค็มแก้ไม่ได้นะคะ ไม่เค็มค่ะ นี่ก็จะเพิ่มพริกไทยไปนิดหน่อยเพราะพ่อใหญ่ชอบมากจ้ะ จากนั้นดิฉันก็จะเพิ่มรสดีค่ะ เราจะผัดไฟแรงนะคะ ค่อนข้างแรงค่ะ ข้าวเขาจะสวยเป็นตัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้อะ เป็นข้าวเย็นอะ ที่เราทานไม่หมดนะคะ เราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้จ้า แล้วก็นำออกมาผัดทานนะคะเพื่อนๆ พอเห็นเขาแห้งแล้วก็ปิดไฟได้เลยจ้ะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้าวผัดลูกชิ้นหมู แซ่บๆจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ